ครับจะถ่ายรูปก็เชิญนะครับถ่ายรูปกับน้องที่ได้ครับ ขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการ
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเรานะครับ
ทำบุญของท่านกันตรงนี้
ก็
นะครับไม่ว่าจะทำบุญอุทิศนะครับก็ถวายสังฆทานกัน
มีโอกาสนะครับเมื่อช่วงปีใหม่นะครับได้ ไปเที่ยวที่งานวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่ง
หรือท่านจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับบวชนาคหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่กัน
เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
ถ้าทำบุญซื้อผ้าไตรบวชนาคหมู่กันนะจ๊ะ
ผมเองก็ได้เดินทางไปกับเพื่อนนะครับ ซึ่ง ไปเที่ยวงานนี้นะครับ ก็ไปตระเวนดูนะครับ ก็เจอกับหนังกลางแปลงหน่วยหนึ่งนะครับ เมื่อมองไปไกลๆนะครับ จอใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูสูงนะครับ แต่เสียงเพลงตอนที่ไปเขายังไม่ได้เปิดนะครับ เป็นการตั้งจอไว้เฉยๆนะครับ นี่นะครับก็ จอใหญ่ประมาณนี้นะครับ เมื่อนับดูในช่องก็ ประมาณ 14 ช่องเสาธงนะครับ แล้วก็เป็น ช่องที่กว้างทีเดียวนะครับ ซึ่งคำนวณด้วยสายตานะครับ เมื่อ เทียบกับหน่วยอื่นๆนะครับ ที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็คิดว่าราวๆ 26 เมตรขึ้นนะครับสำหรับหน่วยนี้ก็คือ หน่วย นิวพีเอ็ม ภาพยนตร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งในปี 2566 นี้นะครับ ผมเองก็ จัดให้เป็นหน่วยที่ จอใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าแต่ละหน่วยหนังหลายๆหน่วยในเขตบุรีรัมย์นะครับ ที่ โพสต์ ตามสื่อต่างๆ ตามสื่อออนไลน์นะครับ ที่เคยเห็นกันบ่อยๆก็มีหลายหน่วยนะครับ แต่ยังไม่เจอหน่วยที่จอใหญ่ ขนาดนี้นะครับ ก็นับได้ว่านะครับเป็นหน่วยที่ ใหญ่อีกจอนะครับ ในบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ในแถบอีสานตอนใต้นะครับ ก็ ลอง ไปติดต่อว่าจ้างกันได้นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อของ นิวพีเอ็ม ภาพยนตร์นะครับ ก็โทรไปที่ เบอร์นี้นะครับ ซึ่งผมเองก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้อีกทีนะครับสำหรับแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะได้หนังกลางแปลงจอบิ๊กๆใหญ่ๆทมๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ นิวพีเอ็ม ภาพยนตร์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่มีคุณภาพอีกจอในเขตบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงในแถบบุรีรัมย์ก็มีหลายหน่วยนะครับ หน่วยหนังดังๆก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตั้งทวีชัยนะครับ แล้วก็ดำรงภาพยนตร์คมสันนะครับ พจน์ฟิล์มครับสตาร์กรุ๊ปโปรโมชั่นนะครับอีกหลายหน่วยนะครับที่ไม่ได้กล่าวนะครับ ผมเองก็ เป็นแฟน FC หนังกลางแปลงในแถบบุรีรัมย์นะครับได้ติดตามทางเพจ Facebook ต่างๆ ทางเจ้าของหน่วยต่างๆ ทางสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็ ขอขอบคุณหน่วย นิวพีเอ็ม ด้วยนะครับที่ทางผมได้ ไปถ่ายภาพผลงานของท่านนะครับในช่วงปีใหม่นะครับมาลงไว้ที่นี่ให้แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบการนำเสนอช่องเราก็กดติดตามไปเลยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ